เธอไม่เชื่อหรอ ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง ฉันใช้คำนำหน้าว่านายนะ เพราะว่าฉันคือผู้ชาย
เนี่ยน่ะเหรอต้นงิ้ว ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นี่หว่า โทรหาผัวชาวบ้านดีกว่า ฮัลโหล
ไม่สวยไม่คม นมไม่โต แต่แบบ สุดยอด ร้องอ๊ะ
คาถาจีบผู้ชาย พุทโธ พฤหัสโธ ศุกร์โธ เสาร์อาทิตย์ห้ามโทร เพราะเขาอยู่กับเมีย555
คำคมวันนี้นะคะ หน้าร้อนก็ไม่ชอบ หน้าหนาวก็ไม่ชอบ หน้ามึงกูก็ไม่ชอบค่ะ
ตอนแรกตัวสั่น คิดว่าหนาว อ๋อเปล่า อยากมีผัว
นมไม่มีก็อยากจะใส่เสือกไปหมดสาระแนทุกเรื่องอีดอกทองไม่เสือกสักวันจะตายไหม
ตอนแรกตัวสั่น คิดว่าหนาว อ๋อเปล่า อยากมีผัว
มีร้านไหนรับสักมั้งวะ อยากสักรูปเมียไว้ใต้ตีนวะ เวลาคิดถึงจะได้ยกขึ้นมาดู คุณอาจจะคิดว่าผมแบบ เฮ้ย พูดลับหลัง กูอะคนจริง <laughs> ไม่กล้าหือกูหรอก <laughs>
ถ้าเธอจะมาเป็นแฟนเราอ่ะ หนึ่งเธอไม่ต้องหล่อ เพราะว่าเราเป็นคนขี้หึง สอง เธอไม่ต้องรวย เพราะว่าอนาคตอ่ะเดี๋ยวเราสร้างไว้ด้วยกัน โอเคปะ
ตอนเงินหมดเนี่ย โทรหาให้โอนให้โอน แต่พอเดินตลาดนัดนะ พาอีนั่นเดิน ถามว่ากูโวยวายได้ไหม ทำเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเดี๋ยวผัว
안녕하세요โบมิ입니다อยู่ประเทศไทยมา2 ปีแล้วค่ะ เป็นคนเกาหลีค่ะ กูล้อเล่น
หลอกฟันเนี่ยกูไม่ว่า แต่มาหลอกให้รักเนี่ย กูไม่ยอม
อันนี้โสดหรือไม่โสด
โสดค่ะ
โสดสนิทไหม
สนิทค่ะ
มีคนเข้ามาคุยหรือยัง
ไม่มีค่ะ
เศร้าไหมเวลาเห็นเขาอยู่กับคนใหม่
มารยาทนิดนึงนะคะ
ผู้ชายชวนไปกางเต็นท์ ตื่นเต้นมากเลย จะได้ขึ้นเขา อะไรกันเขาเนี่ย
ลูกหลามื้อนี้คือแต่งหน้าผู้งามเถอะลูก แม่มึงบานจังบ่
ลูกคะ ถ้าวันนี้มีคนมารับหนูที่โรงเรียนแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนแม่หนูจะตอบเขาว่าอะไรคะลูก
หนูก็จะบอกว่าเขาโกหก เพราะว่าคุณแม่ไม่มีเพื่อน
ตรุษจีนนี้ถ้ากูไม่ได้เงินกูต้องได้ผัวแล้ววะ
ตายละ